อะไรยังไงอินเตอร์พร้อมจะปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าเกฮีไปเสริมแนวรับนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งสกายสปอร์ตรายงานบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลตัดสินใจอนาคตของสล็อตแล้วหลังทำทีมแพ้สี่นัดติดต่อกัน อะไรยังไงตามคาดสามแข้งหงเช้งติดทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่แปดแล้ว อะไรไงเวสเตอร์เฟลงงโอลิเวอร์เมินเป่าหยุดเกมแม็กกาที่เจ็บหัวได้ยังไง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ในของฝั่งตุ๊โต้สปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าอินเตอร์มิลานเตรียมที่จะเปิดศึกกับลิเวอร์พูลแย่งคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซไปร่วมทีมก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเกือบได้ตัวเกฮีในวันปิดตลาดซัมเมอร์แล้วหลังจากที่ตกลงค่าตัวกับพาเลซได้อยู่ที่สามสิบห้าล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งขาย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดีลต้องล่มลงไปเพราะว่าพาเลซนั้นไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลาพอดีอย่างไรก็ตามหงแดงยังคงมั่นใจว่าจะได้เกฮีมาร่วมทีมซัมเมอร์หน้าหลังจากที่บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวระยะเวลาห้าปีในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยและก็พร้อมรอเซ็นฟรีเมื่อหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดมีการรายงานข่าวบอกว่าอินเตอร์มิลานพร้อมเดินหน้าในการตลาดหน้าหนาวอีกในช่วงเดือนมกราคมเพื่อจะคว้าเกฮีมาแทนที่สเตฟานเดอะฟรายส์และก็ฟรานเชสโกอาชาบีที่กำลังจะหมดสัญญาขณะเดียวกันยานส์บิกเซชแนวรับทีมชาติเยอรมนีของอินเตอร์ก็อาจจะได้ย้ายทีมหลังตกเป็นตัวสำรองซึ่งพาเดชเองก็มองว่าบิเซกนั้นไว้เป็นตัวแทนของเกฮีพอดิบพอดีอินเตอร์จึงมีโอกาสเจรจากับพาเดชได้ง่ายขึ้นและก็กลายมาเป็นทีมที่หกต่อจากทางด้านของเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมแย่งลายเซ็นของกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ เอาละไงเมื่อบอร์ดบริหารยังคงมั่นใจลิเวอร์พูลไม่คิดจะปลดอาร์เน่ สล็อตพร้อมจะหนุนเต็มสูบให้พลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะโดยแม้ผลงานของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตจะสะดุดแพ้สี่นัดรวดรวมทุกรายการจนถูกบ่อนถูกกฎหมายในอังกฤษปรับราคาให้ขึ้นมาเป็นเต็งเจ็ดผู้จัดการทีมที่ถูกปลดคนต่อไปแต่ล่าสุดนั้นจากการรายงานข่าวสายหงแดงยืนยันชัดเจนแล้วอนาคตของสล็อตยังปลอดภัยดีนะ โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดภายในสโมสรเปิดเผยบอกว่าผู้บริหารระดับสูงของฝั่งลิเวอร์พูลนำทัพมาโดยบริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการการกีฬาและก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยังคงให้การสนับสนุนสล็อตอย่างเต็มที่และก็มั่นใจได้เลยว่าจะพาทีมกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้ในเร็ววันนี้แม้ความพ่ายแพ้ต่อแมนยูจะเป็นในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์จะสร้างความไม่พอใจต่อแฟนบอลจำนวนมากแต่ว่าบอร์ดบริหารผีแดงเองนั้น ยังคงไม่มีแผนจะปลดกุนซือชาวดัตช์รายนี้ในตอนนี้โดยที่เน้นชัดเจนว่าเขาจะได้ทำงานต่อจนจบฤดูกาลนี้ครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยแหล่งข่าวได้บอกว่าเบลสปอร์ตและก็แอนฟิลด์อินเด็กบอกว่าย้ำเลยว่าไม่มีโอกาสเลยที่อาร์เน่ สล็อตจะถูกปลดแม้จะมีข่าวลือในทางตรงกันข้ามในครั้งนี้ก็ตามทีนะ เอาละยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลที่พ่ายคาบ้านต่อแมนยูมีนักเตะติดอยู่ในทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่ แปดถึงสาม คนได้แก่เฟอร์จิล ฟานไดค์ มิลอส เคอร์เคช และก็ Mohamed Salah โดยทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่ในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นผู้รักษาประตูแมตต์เซลจากฟอเรสต์กองหลังก็จะเป็นเจแดนชโบเกิลจากบริดจ์สเวนบอชมันจากนิวคาสเซิลเฟอร์จิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูลมิลอส เคอร์เคชจากลิเวอร์พูลกองกลางก็จะเป็นมาโรกรุสโตจากเชลซี ซาฟีซิมอนจากสเปอร์และก็แอนโทนีเอรังกาจากนิวคาสเซิลกองหน้าก็จะเป็นเบโต้จากเอเวอร์ตันมาทิสเตลจากสเปอร์และก็ Mohamed Salah จากลิเวอร์พูลในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อซันเดอร์เวสเตอร์เฟลส์นะผมอดีตนายทวารลิเวอร์พูลจ้วกไมเคิลโอลิเวอร์ทำไมไม่เป่าหยุดเกมทั้งที่อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์เจ็บศีรษะก่อนจะเสียประตูให้กับแมนยูชี้ผิดกฎชัดเจนแต่ว่ายอมรับว่าไม่ใช่เหตุผลเดียวที่หงแดงพ่ายช่วงต้นเกมของนัดดังกล่าวมีจังหวะที่เฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลพยายามจะดันขึ้นมาช่วยโขกบอลแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาซักชักศอกไปโดนหัวของแม็ค อัลลิสเตอร์จนทำให้กองกลางชาวเจนไตได้รับอาการบาดเจ็บทั้งนี้ตอนนั้นไบรอันเอเบโมดาวเตะของแมนยูอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งคู่พอดิบพอดีและก็โดนกระแทกล้มไปด้วยแต่ว่าเขาเองนั้นก็รีบลุกขึ้นมาเล่นต่อเพราะว่าทีมกำลังได้บุกโดยโอลิเวอร์เองก็ไม่ได้เป่าหยุดเกมในจังหวะนี้ก่อนที่เอเบโมจะตาไปรับบอลมาจากข้างของอามัดดิยันโรและก็ยิงเข้าไปจะทำให้แมนยูนั้นขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์โดยเวสเตอร์เฟลเองได้กล่าวผ่าน บี บี ซี Radio ไฟว์ Live รายงานข่าววิทยุในอังกฤษบอกว่ากรรมการไม่หันไปเช็คนักเตะเลยนะว่าโอเคหรือเปล่าไหมหลังจากที่เขาล้มลงไปนอนกับพื้นได้ยังไงกันไมเคิลโอลิเวอร์ควรจะหยุดเกมสิถึงจะถูกไหมจริงอยู่ที่ว่าทุกวันนี้เวลามีลูกเตะมุมเกิดการเล่นสวนกลับเร็วแล้วก็มันมักจะมีคนล้มไปนอนกับพื้นโดยที่แซงทำเป็นว่าได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะอยู่บ่อยครั้งแต่กฎมันระบุเอาไว้แบบนั้นหมายถึงกฎบอกว่าเมื่อมีคนที่มีท่าทางเหมือนได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะมันจำเป็นจะต้องหยุดเกมการแข่งขันกรรมการจำเป็นต้องเป่าหยุดเกมนั่นหมายความว่าเมื่อวานนี้เขาควรจะทำเช่นนั้นแต่ว่าแน่นอนว่านั่นไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ในครั้งนี้หรอกนะ เอาละยังไงเมื่อวันนี้เวนโรนี่อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและก็แมนยูออกมาฟันธงว่า Mohamed Salah สตาร์ลิเวอร์พูลอำลาสโมสรในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังฟอร์มดรอปในช่วงนี้โดยแข้งในวัย สามสิบสาม ปีดูเหมือนว่าจะขาดความมั่นใจในฤดูกาลนี้ไป และก็ฟอร์มตกเป็นอย่างมากของเขาส่งผลให้ลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดติดต่อกันรวมทั้งพลาดโอกาสทองในเกมดาร์บี้แมตช์แดงเดือดที่แอนฟิลด์แพ้กับทางของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสองทำให้หงแดงแพ้ไปสี่นัดรวดรวมทุกรายการรูนี่ได้กล่าวในพอดแคสต์ของ บี บี ซี รายการ The Wayne Rooney Show บอกว่าผมคิดว่าซาร่าลงเล่นเยอะมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาเป็นผู้เล่นหลักนะและก็แบกรับความกดดันมาแล้วหลายปีเลยทีเดียวโดยและในความคิดของผมนั้นเขาน่าจะเป็นหนึ่งในห้าหรือเจ็ดนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกผมคงไม่แปลกใจเลยถ้าเขาย้ายออกจากสโมสรในช่วงเดือนมกราคมหรืออาจจะซัมเมอร์หน้าแต่ผมชอบดูเขาเล่นในครั้งนี้นะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากแต่เหมือนว่าตอนนี้ความกดดันนั้นเริ่มตามเขาทันในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วอดีตดาวยิงปีศาจแดงได้กล่าวเพิ่มเติมว่าซาร่าและก็เฟอร์จิลฟานไดค์ต้องแบกรับความภาระอันหนักมากโดยเฉพาะนักเตะหน้าใหม่อย่างเช่นฟลอเรนเวียตและก็อเล็กซานเดอร์อิซักที่ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวผมคิดว่าพวกเขาค่อนข้างจะชะล่าใจไปหน่อยเมื่อคิดว่ามีเรื่องของซาร่าฟานไดค์และก็เชนเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งผมเองก็คิดว่ามันต้องดึงเอาพลังของหลายๆคนที่ลิเวอร์พูลไปมากและผมคิดว่าพวกเขานั้นกำลังคิดถึงเทรนอย่างมากเลยนะซึ่งนักเตะที่พวกเขาต้องเจอกับความคาดหวังกำลังดิ้นรนอย่างหนักในขณะนี้ เอาละยังไงเมื่อริโอเฟอร์ดินานด์กูรูลูกหนังออกมาฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้หลังลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านโดยริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลยกให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคือทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้หลังจากที่คู่แข่งสำคัญอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลพลาดท่าพ่ายแมนยูคาถิ่นแอนฟิลด์ไปหนึ่งต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ในศึกแดงเดือดทำให้ลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดติดต่อกันรวมทุกรายการอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีแต้มเหนือแมนยูอันดับเก้าเพียงแค่สองแต้มตามหลังอาร์เซนอลทีมนำอยู่สี่แต้มซึ่งมาริโอก็มองว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวบอกว่าผมเคยบอกตั้งแต่ก่อนที่ฤดูกาลแล้วว่าต้องเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนี่คือฤดูกาลที่พวกเขามีโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมเองนั้นรู้สึกนะว่าพวกเขาจะทำได้สำเร็จในปีนี้ไม่ใช่แค่จบรองแชมป์อีกครั้งเพราะว่าตอนนี้พวกเขานั้นมีขุมกำลังเชิงลึกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในลีกโดยพวกเขาเสริมทัพได้ดีในช่วงซัมเมอร์นะและก็หาทางที่จะเอาชนะได้บ่อยครั้งสำหรับผมแล้วอาร์เซนอลคือทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวแหละ เอาละยังไงเมื่อวิลเลียนฮิวบ่อนรับพนันอังกฤษปรับอัตราอาร์เน่สล็อตโดนเด้งพ้นตำแหน่ง เหลือ หนึ่งสิบสี่ต่อหนึ่ง หลังพาลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดรวดในทุกรายการหลุดจากจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกขณะที่วิกเตอร์เปเรล่าของวูฟขึ้นแท่นเต็งหนึ่งผู้จัดการทีมต่อไปที่อาจจะถูกปลดก็เป็นได้แม้เพิ่งจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลก่อนแต่ว่าสถานการณ์ของอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลเริ่มสั่นคลอนหลังจากที่หงแดงลิเวอร์พูลแพ้แมนยูคาบ้านในศึกแดงเดือดรวมเบ็ดเสร็จแล้วพ่ายไปสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการจากความพ่ายแพ้ล่าสุดที่แอนฟิลด์ทำให้บริษัทรับพนันชื่อดังวินเดรินฮิลปรับอัตราต่อรองของสล็อตในการเป็นกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่อาจจะถูกปลดเหลือเพียงแค่ สิบสี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากสิบสี่ไม่รวมทุนขณะเดียวกันเต็งหนึ่งในตลาดตอนนี้ก็คือวิกเตอร์เปเรล่านายใหญ่ของวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่มีอัตรา สามต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากสามไม่รวมทุนหลังทีมแพ้ซันเดอร์แลนด์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนบริเวณอาโมริมของแมนยูที่เคยถูกจับตามองในโผเสี่ยงโดนปลดกลับพลิกสถานการณ์ด้วยชัยชนะเหนือหงแดงในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ